ผมนายสุวิจันทวร์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูทานคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดหนองบัวลำพูมีสตรีที่มีอายุ15ปีขึ้นไปจำนวน215,900คน มัคเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแล้วจำนวน167,240คนคิดเป็นร้อยละ7 7 4 6ที่ผ่านมาจังหวัดหนองบัวลำพูได้รับงบประมาณจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวนทั้งสิ้น181,95743 0บาทผลจากการนำเงินทุนหมุนเวียนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีไปประกอบอาชีพเสริมรวมถึงอาชีพหลัก ทำให้สตรีในจังหวัดหนองบัวลำูมีรายได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละไม่น้อยกว่า8,000 80, 0บาทครอบครัวมีความอบอุ่นเพิ่มมากขึ้นสมาชิกในครัวเรือนไม่ต้องเดินทางไปประกอบอาชีพในพื้นที่ต่างจังหวัดหรือต้องทิ้งบุตรหลานให้อยู่กับปู่ย่าตายายเมื่อสถาบันครอบครัวอุ่นมากขึ้นปัญหาทางสังคมเช่นปัญหายาเสพติดปัญหาการลุวงละเมิดทางเพศ ปัญหาท้องก่อนวัยอันควรรวมถึงปัญหาการวาดงานลดลงหรือเบาบางมากที่สุดจึงเห็นว่าจุดประสงค์หลักในการพัฒนาบทบาทสตรีที่ไม่ใช่เพียงแค่ส่งเสริมอาชีพแต่ยังรวมถึงการลดปัญหาของสตรีที่ถูกกระทําความรุนแรงในครอบครัวลดความเหลื่อมล้ําต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันหรือขาดโอกาสในการแสดงศักยภาพของตนเองในสังคมการยกระดับเสริมศักยภาพบทบาท สตรีในทุกๆด้านซึ่งซึ่งสอดคล้องตามยุทธศาสตร์และวัตถุประสงค์การขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ําในการสร้างโอกาสให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนสําหรับการลงทุนเพื่อพัฒนาอาชีพสร้างงานสร้างไรายได้หรือ,อเสริมสร้างความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจให้แก่สตรีสวัสดีค,ะค่ะดิฉันนั่งกีรนาชินวุฒิเป็นประธานกลุ่ม ไม่กวาดบ้านหอยบงนะคะค่ะกลุ่มของเฮ้านะคะได้ไปกู้เงืนของอกองทุนพัฒนาบทตรบาทสตีนะคะเป็นเงืนทุนที่แบบว่าดอกถึกนะคะตั้งแต่ตอนแรกนะคะที่ไปกู้แม่นี่ยคะเฮ้าเป็นอาชีพเสริมนะคะเราเฮ้าเฮ็ดมาเรื่อยๆตอนนี้ก็เป็นอาชีพที่แบบว่าสางไล่ใดให้ครอบพรัวของเฮ้านะคะสวัสดีครับผมนายสัสินทรตั้งพินลงนะครับรองผูว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพู ในการขับเคลื่อนง,งานกองทุนพัฒนาบทบัทสตรีจังหวัดหนองบัวลำภูคณักงานเลขานุก,การคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบัทสตรีระดับจังหวัดมุ่มงเน้นในเรื่องการเตรียมความพร้อมข้อมูลป็นสิ่งสาคัญในการดําเนินโครงการแต่ละโครงการที่สมสาชิกกองทุนพัฒนาบทบัทสตรีได้เสนอโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนเงินทุนเยียยงสมสาชิกกองทุนพัฒนาบทบัทสตรีอยู่กลุ่มอาชีพ สมาชิกกองทุนพัฒนาบ,บาุตรบสตรีจะเป็นจะต้องมีความรู้ความเข้าใจตั้งแต่กระบวนการหรือขั้นตอนในการยื่นขอรับการสนุนไปจนถึงการติดตามและอ่านรายงานผลการดำเนินงานโครงการนอกจากนี้จะเห็นได้ว่ากลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบ,บาุบรบสตรีที่ประสบความสำเร็จได้นั้นต้องอาศัยการบริหารจัดการกลุ่มที่มีระเบียบข้อตกลงและการแบ่งบทบาทหน้านะที่กันอย่างชัดเจนรวมทั้งการได้รับ การส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาจักหน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆและสิ่งสําคัญที่สุดคือตัวสมาชิกกองทุนพัฒน,นาบทตรบัรสตรีของกลุ่มจะต้องมีความตั้งใจความรับผิดชอบความกระตือรือร้นในการพัฒน,นาตนเองและผลพันธ์นของกลุ่มการดําเนินงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒน,นาบทตรบัรสตรีมีกลไกในการขับเคลื่อนงานให้มีความทั่วถึงและควบคุมแก่สมาชิกกองทุนพัฒน,นาบทตรบัรสตรี ในการเข้าถึงแหล่งทุนและการได้รับประโยชน์จากกองทุนเบอร์วัตตีผ่านอาสาสมัครผู้ประสานงานกองทุนคณะทํางานขับเคลื่อนกองทุนที่มีอยู่ทุกหมู่บ้านตนําบลรวมทั้งเจ้าหน้าที่ของกรมการพัฒนาชุมชนในพื้นที่ทั้งพัฒนากรที่ดูแลรับชอบในแต่ละตําบลรวมทั้งพัฒนาการอําเภอที่จะต้องช่วยส่งเสริมสนับสนุนและให้คําแนะนําปรึกษาในการเสนอโครงการ เพื่อขอรับการเงินทุนจากกองทุนด้วยสวัสดีครับผมดอกดินต้อมทองครับพัฒนาการจังหวัดหนองบวัวลำพูเกือบสี่เดือนครับที่มารับตําแหน่งที่นี่ก็มีงานที่ท,าท้าทายงานแรกเลยก็คือเรื่องของการาลดหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีวิธีการที่ผมได้ดําเนินการมาในช่วงตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับก็คือเรื่องแรกเลยประชุมยุยงปูปัน พัฒนากรเจ้าที่พัฒนาชุมชนทุก,กระดับโดยมีแนวทางในการทำงานที่สำคัญคือหนึ่งเลยการติดตามนี่และก็ตั้งกลุ่มลายทุกอำเภอทุก,กระดับนะครับและก็ต่อมาเนี้ยเมื่อมีการตั้งกลุ่มลายทำงานก็ส่งเข้าไปในกลุ่มลายทุกคนต่อมาขีดเส้นใต้ผู้มีการกลุ่มงานประสาน และสนับสนุนให้มอนิเตอร์ว่าที่ไหนไปติดตามนี่แล้วก็ให้รายงานจดบันทึกนำเสนอพนักานจังหวัดทุกเช้านะครับหลังจากนั้นก็กำชับอีกขีดเส้นใต้เจ้าที่กองทุนพนัฒนาบทบาทสตีให้ส่งรายงานความก้าวหน้าที่โปรแกรมที่กรมกที่กรมได้ไดจัดทำขึ้นแล้วก็โชว์ผลงานลงไปในกลุ่มรายนั้นอีก เพื่อที่จะกระตุ้นเตือนให้เห็นถึงความก้าวหน้าในเรื่องของการบริหารจัดการานี่ทุกๆวันนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้อำเภอสรุปรายงานผลการปฏิบัติงานตามสีที่จังหวัดได้มอบนโยบายคือสีเขียวเป็นกองทุนที่มีการใช้ในปกติสีเหลือง ใช้นี้บ้างมันใช้นี้บ้างสีแดงคือไม่มีไม่นี้ไม่จ่ายไม่ใช้เลยนะครับอันนี้ก็ให้รายงานจากนั้นนะครับกลุ่มไหนที่เป็นสีเหลืองหรือสีแดงก็มีแนวทางชัดเจนในการที่จะให้ปฏิบัติเมื่อได้หลักฐานครบนะครับก็มาเข้าสูม่มาตรการไก่เกลี่ยก่อนฟ้อง,องโดยขึ้นไปไก่เกลี่ยก่อนฟ้องในชั้นศาลให้มีผู้พิพากษา นะครับได้มาเป็นตัวกลางแล้วก็ไกลเกีย่ยก็ทําให้มีการเปลี่ยนแปลงนี่ลดลงนะครับในระดับหนึ่งจากนั้นนะครับก็เป็นความโชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมีโครงการไก่เกีรร์ก่อนฟ้องพึ่งแรกของประชาชนฉเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลฉเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษาหกรอบ 28กรกฎาคม2567ร่วมกับศาลจังหวัดนนทบุรูท่านก็เมตตาได้ล,ลงไปบรรยายพบปะกลุ่มสตรีที่นี่เกินกำหนดชำระที่แห่งแรกเลยคือที่อำเภอนากลาง56กลุ่มที่มาก็ปรากฏว่ามีการชำระเงินเป็นเงินสดเข้ามามีการนัดและย่เวลาที่กระชับมากขึ้นนะครับในการที่จะชำระนี่ก็ถือว่า มาตรการสําคัญๆที่ได้ทํางานเกือบสีเดือนเนี่ยสิ่งที่เป็นเรื่องที่ผมได้ทําเลยก็คือทําทันทีโดยเฉพาะนะครับนโยบายผมเนี่ยจ็ดทอเลยทอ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 ําำทันทีคือทวงทุกที่ทวงทุกที่แล้วก็ทําทันทีโดยทีมครับฉะนั้นเนี่ยถ้าอันไหนที่จะต้องการปรับลดรายบุคคลเราทําให้ ต้องการลดเบีย้ยปรับเราทําให้ก็ทุกวันนี้สถานการณ์หนี้ของจังหวัดน้ำบราภูก็ดีขึ้นเยอะเลยครับขอ,ขอขอบค,ค,คุณกรมการพัฒนาชุมชน,ชมชนที่ให้โอกาสเห้าได้กู้ยืมเงินเพื่อาการมาลงทุนในกลุ่มของเ้ากลุ่มท่อผ้าค่ะจากเราทําการเกษตรเนาะค่ะทีนี้เข้ามาท่อผ้า ขามประกอบอาชีพข้าทอผ่านี่ไล่ได้เพิ่มขึ้นค่ะสามารถทรงลูกเลี้ยงซึ่งตอนนี้การท่อผ่านจากการอาชีพเสริมตอนนี้กลายเป็นอาชีพรักแลวค่ะเฮ็ดให้ศักยภาพสมาชิกในกลุ่มของห้ามีไล่ได้เพิ่มขึ้นเฮ็ดให้การเป็นยูชีวิตประจําวันของสมาชิกกลุ่มดีขึ้นค่ะ้้้าาหหมขุดแแงึนนชื่ออออททโบัวลู